ทำได้หรือเปล่า จะจำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่
นั่นแหละ เริ่มเลย
เอาท่าไหน
สองสาม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะจำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แชะแดบแชะแดบแซ่บ
อ่ะเต้นเพลงหรีดโจ๊กดิ
เอาเพลงอะไร
เอาทุกเพลงอ่ะ
กูร้อง
กูต้องร้องมึงมึงเต้น
ลา
ลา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 
เดี๋ยวป้าเขามาเอาไง
เร็วๆลา
ลา ลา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 
ลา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 
ลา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 
อ่ะ เริ่มแรกเลย
สวัสดีจ้ะบัญชีมาแล้วนะเชียร์กันหน่อยนะจ๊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 ะเอ๋
เก็บหน้า
แป๊กแป๊ก
เร็วแตกแตกแตกเปล่า แตกแตก เพลง
วาสลีลี
ลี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 นวัสลีนลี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 นวัสลีนทาแล้วผิวขาววัสลีนทาแล้วผิวขาวมาซีสาวสาวมาทาวัสลีนวัสลีนป้องกันรังสีวัสลีนป้องกันรังสีถ้าอยากดูดี มาทาวัสลีนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ตำรวจค่ะหนูขอแจ้งความเมื่อวันนี้สิบสามจำพอสอบไม่ค่อยจะได้ มีชายคนหนึ่งไม่รู้มันชื่ออะไร มีชายคนหนึ่งไม่รู้มันชื่ออะไร ตัวลำลำกล้ามใหญ่อะ
มันเข้ามาตอนหนูล่ะ
มันจับ มันจูบ มันลูบ มันขมันขยำมันขยี้มันบีบ มันบี้แล้วก็จืดจืด
จึ๊ด
แรงจริงๆแรงจริงจริงๆ โอ้แม่ยอดหญิงแรงจริง ๆ นะจ๊ะ ถ้าแรงหมดจะทำยังไงดีพี่ ถ้าแรงหมดจะทำยังไงดีพี่ เอามาทางนี้แล้วพี่จะบอกให้ กินแรงแรงสิ กินแรงแรงสิ
กินแรงแรงสิกินแรงแรงสิ
สิ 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 อุลตร้าแมนปล่อยลำแสงใส่หลีโจ๊กทำยังไงหลีโจ๊กวิ่งหนีไม่ทัน อยู่ดีๆ ก็มีชินจัง
ดีก็มีชินจังมีสายสั่งให้มาจับตัวไป
จับตัวมาจับตัวมาจับตัวใส่เอวใส่เอวใส่เอวหลีโจ๊กใส่เอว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 ไพ่ที่เราชอบเล่น เช้าเย็น
ชอบเล่นไพ่
ไพ่ป๊อกเป็นของคู่ใจ ไพ่ป๊อกเป็นของคู่ใจ
ใจ
ส
สามเด้งเชิญใส่เจ้ามือลงจมสามเด้งเชิญใส่เจ้ามือลงจมอ่ะจัวสะบัดสวิสวัสดเวียนวน สู้เอากระดาษทิชชู่ไว้หน่อย
เอ้ย
เสียง มองดูสาวโสดอยู่บนคาสิโนมองดูสาวโสดอยู่บนคาสิโนเอากระดาษทิชชู่ในกระเป๋า
บินไปให้ถึงดวงจันทร์ เธอบอกว่านั้นมีกระต่ายหลายตัว เธออยากจะขอลงมาไว้ในครัว เธออย่ามองมัวเลยนะ กระต่ายแม่จัน กระต่าย กระต่าย กระต่ายขูดมะพร้าวนั่งดูดาวอยู่ในครัว กระต่ายไม่รู้ตัวถูกแม่ครัวหยิบออกไป เอากะลาเฮ้ย เอากะลา
หัวอย่าบน
ลงตัวหยิบลงไปกูกูเกือบกับเอาเป็นกากออกมาได้ คันเป็นน้ำกะทิเราบะลิลอยลงไป
หวานหวาน
มันมันบริการโลกใช่ไหมเฮ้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  เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้มีโคกมีโคกมีโคกอยู่ในครัว โคกไม่รู้ตัวถูกแม่ครัวหยิบออกไป
เอาจาก
แง่ลู แถบคันคันมันมันปนกันไป มันเข้าไปแล้วสีแล้วทีนี้จะทำยังไง เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที
บุ้ม
Accounting of Smile จบ
คณะบัญชีขอบคุณค่ะ
ไม่ทันแล้ว